สวัสดีครับท่านผู้ชม อยู่กับผมเสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ครับผม วันนี้ ผมอยู่ที่บ้านพลัดตำบลสแกอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ครับ มาดูทีมงานเจ๊หมูหน่อยครับผม จัดรถเกี่ยวออดิโปรเทมโก้เกษตรพัฒนา มาใหม่เลยครับผม มาในโทนสี แดง แดงแดงดำครับ รุ่นนี้ใช้เครื่องยนต์ Isuzu 6HK1 ครับผม อยู่ประมาณ 270 แรงม้าเทอร์โบ ครับเครื่องยนต์6สูบ ระบายความร้อนด้วยน้ำ ใช้ปั๊มตัวเดินอีตันเบอร์ 23 ช่วงล่าง 12 HD 48 ข้อตัวเดินนะครับผมปากเกลียว 3 15 นะครับอุ้ม2 ตัน 5 ตัวนี้นะครับ แทมโก้รุ่นใหม่ที่แปลงโฉมมาใหม่เลยครับผม ทั้งกระจังหน้าแล้วก็กระจังข้างด้านหลังนะครับแปลงโฉมใหม่ เลนเกือบทั้งคันครับผม นี่เป็นข้าวกข15ครับผม พันลูกดก เป็นมะลิเบาครับผม อาจจะตามไปถ่ายใกล้ๆไม่ได้ครับผมเพราะว่าในน้ำมีแต่น้ำเลย เดี๋ยวผมจะยืนถ่ายด้านบนคันนานี่แหละครับ วิ่งไวพอสมควรเหมือนกันนะ กับช่วงล่าง 12 HD 48 ข้อตัวเดินนะครับ ราคาค่าตัวของเขาก็อยู่ที่ 2,950,000 บาท รุ่น S9000 นะครับ รุ่นนี้ก็ปรับเปลี่ยนหลายอย่างครับผม ปรับชุดคันชักใบมีดให้เบายิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ปรับแต่งชุด ล้อราวพา มีเสริมตัว ชุด กาดกันข้าวร่วงหล่น แทนท่อ PVC นะแล้วก็ พัดลม เสริมอุโมงค์ลมขึ้นมา ให้เป่าลมได้แรงยิ่งขึ้นนะครับผม ใช้เครื่องยนต์อีซูซุครับผมเครื่องยนต์ใหม่ป้ายแดงครับ ได้รับเอกสิทธิ์จากทาง อีซูซุนะให้นำเครื่องยนต์ รุ่น 6HK มาใส่กับเจ้ารถเกี่ยวคันนี้นะครับผม ก่อนที่จะมีการอนุญาตให้เอาเครื่องยนต์มาใส่ในอีซูซุก็มีการมา ตรวจสอบระบบ หลายจุดเลยครับผม ไม่ว่าจะเป็นชุดแท่นเครื่อง ชุดจับน็อตต่างๆครับผม เพราะว่าเพื่อที่จะให้เป็นการ ไม่เสียแบรนด์ของเครื่องยนต์นะครับ ทางอีซูซุนี่ให้ความสำคัญเหมือนกันนะไม่ใช่เรื่องง่ายครับผม กับการที่จะได้เครื่องยนต์ตัวนี้มาใช้ครับ ให้มา2ตัวครับผม อีซูซุ 6HK กับ อีซูซุ 6BG1 ครับ 6BG1 ก็จะใช้ในพวกรุ่นเงินมีนะครับผม นี่เอาเสร็จแล้วครับ เทอร์โบหวานเจี๊ยบ เครื่องยนต์ใหม่ครับรับประกัน1 ปีเครื่องยนต์มอเตอร์นะครับผมนะ นี่ <laughs> แพงบ่ แพงบ่ <laughs> โอ้ แล้วเราไป แล้วเราบ่ จะขึ้นต่อ ย้าย อ๋อ นี่ครับ ทีมงานเจ๊หมู เจ๊หมู เจ๊หมู นะเจ๊หมูครับ ฝากทีมงานนี้ไว้ด้วยครับผม ออกมาใหม่ นี่เดี๋ยวปล่อยข้าวเสร็จนะครับผม เอาฝากติดตาม <laughs> นี่ ออกมาตอนไหนนี่ ออกมานานยัง ฮะ ยังไม่ถึงปีเลย โรงงานแรกบ่ โอ้โรงงานแรกครับ หน้าตาของเขาก็จะดุดันพอสมควรนะผมชุดเกลียวออเกอร์อะไรก็ เป็นเกลียวดันและไม่มีผุดโผล่เหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับผม ล้อราวพา ปรับตำแหน่งใหม่ให้บางให้เบายิ่งขึ้นนะครับผม ระบบชุดปล่อยข้าวก็เป็นระบบใหม่ นะ ชุดเฟืองปล่อยข้าวด้านล่างนี่ก็ จะเป็นชุดทดนะครับผม เป็นชุดทดจะไม่ใช่ชุดลูกปืนตุ๊กตาจับเหมือนแต่ก่อนนะครับผมนี่ จะเป็นแบบกล่อง นะครับ เป็นแบบกล่อง ชุดเฟืองทดนะครับของแคมโก้ก็ทำมาดีนะครับ เครื่องยนต์ครับผม เครื่องยนต์ใหม่ครับเครื่องยนต์ใหม่ปั๊มใหม่มอเตอร์ใหม่ครับรับประกัน1 ปี นะ เข้างามบ่ งามบ่งามบ่ งามอยู่งามอยู่เนาะ เกษตรนี่เกี่ยวข้าวได้สวย เอาข้าวไปขาย เรียบร้อยนะครับ อ่ะเก็บ อุปกรณ์พับ หลังคาแล้วก็ฝาอุ้มข้าว รุ่นนี้ก็ฝาอุ้มข้าวนี่ก็ออกแบบมาให้กระทัดรัดนะครับผมแต่ว่า ออกแบบมาให้ปริมาตรจำนวนการบรรจุข้าวนี่เยอะ เยอะขึ้นนะไม่สูงมากเหมือนรุ่นก่อนๆนะครับผม มีรุ่นเดียวครับผมของเกษตรพัฒนาที่ให้หลังคามาแบบใหญ่ครอบทั้งคันเลยนะครับ แบบนี้ข้อดีก็คือฝนตกมาในข้าวมันก็ไม่เปียกนะครับ เอา อย่าให้ไปต่อครับผม นิ่มนวลมากครับผมเสียงเครื่องยนต์ ย้ายไปขึ้นเทรลเลอร์ครับผม ทีมงานนี้สุดจัดเลยครับผม โอ้ใช้เทรลเลอร์นี่ก็ อย่างสวยเลยครับผมนี่ฮีโน่ซีรีส์7เลยนะครับ เป็นฮีโน่10 ล้อ เรียกว่าใหม่ทั้งคู่เลยครับผม รถเกี่ยวก็ใหม่เทรลเลอร์ก็ใหม่นะครับ สองคันนี้รวมเงินกันแล้วก็ น่าจะเกือบ 5-6 ล้านครับ ฝีมือครับผม คนขับ นี่ เทรลเลอร์ก็แข็งแรงมาตรฐานนะครับผม ไอ้หนุ่มไวไฟ All New Pro S 9000 นะครับผม ปี 2024 เรียบร้อย สะดวกสบายนะครับ ขอบคุณไปยังทีมงานเจ๊หมูนะครับผมเจ๊หมู บ้านพลับ ตำบลสแกอำเภอ สตึก จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ไปออกเดินทาง ไปลุยต่อครับผม ส่วนผมเองก็ ออกเดินทาง ไปหาช็อตเด็ด ใหม่ๆให้ทุกคนได้ชมกัน ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ โอ้สุดจัดเลย เสียงปูนี่หวานเจี๊ยบเลยครับ เอาแล้วพบกันใหม่ครับผม สวัสดีครับทุกคน